สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเลาะสะพานพุทธ ว่าช่วงโควิดนี่ฮอดบ่มีคนเลยพี่น้อง งຽບສ່ຳຫຍັງນີ້ແໝ. ตอนนี้ก็มีชุมนอกชุมนุมนำเนาะ ปกติคนสิหลายยามแลงนะ มื้อนี้ฮอดบ่มีคนเลย โควิดก็ระบาดแฮงเนาะ อยู่ฝั่งไทยเนาะ ประมาณสัก 20,000 กว่า ติดเชื้อขึ้นเรื่อยๆ แหละ เพราะว่าข้อยก็อยู่แถวกรุงเทพเนาะ แถวเขตพระนคร ติดกับสนามหลวงหรือสะพานพุทธเลยเนาะ ตอนระหว่างนี้ก็เพิ่งสิเลิกงานเนาะ ระหว่างสิกลับบ้านก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศที่สะพานพุทธให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเงียบเหงาขนาดใด ตอนนี้เฮาไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศสะพานพุทธเฮาก็เงียบเหงาพี่น้อง คนก็ฮอดบ่มี รถก็แล่น อันนี้ก็ พระพุทธศักราชเนาะ พระพุทธยอดฟ้าเนาะ จุฬาโลก อันนี้คือหยังดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่เป็น อันนี้ก็คือสะพานพุทธยอดฟ้า พ.ศ. 2475 เนาะพี่น้อง บรรยากาศสะพานพุทธก็ โอ้ย เงียบเหงา เงียบเหงาส่ำสัง ฮอดบ่มีคน ปกติสิมีคนมาถ่ายรูปแถวนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้คนก็บ่มี ข้อยก็เพิ่งเลิกงานนี่แหละ ข้อยก็บ่มีหยังเฮ็ด ฝั่งพุ้นมันสิเป็นฝั่งตากสินพี่น้อง ตึกสองตึกอะเป็นตากสินนะ โรงพยาบาลตากสิน อันนี้ก็คิวรถเมล์แฮปปี้แลนด์เนาะ หรือว่าสาย 8 เนาะ มันสิมาจอดแถวสะพานพุทธนี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดสิไป อะไรวะ บางกะปงบางกะปินะ เนี่ย แฮปปี้แลนด์เนี่ย ใต้สะพานพุทธนี่ มันจะจอดอยู่นี่หลายคันพี่น้อง บรรยากาศยามแลงก็บ่มีคน แต่ก่อนนักท่องเที่ยวหลายพี่น้อง เดี๋ยวนี้ฮอดบ่มีนักท่องเที่ยวหยังเลย ก่อนเต็มคนละฝั่งนี่ ฝั่งพุ้นก็ โอ้ ฝั่งเต็มเลย คนมาถ่ายรูปพี่น้อง เดี๋ยวนี้ฮอดบ่มีคน นี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพ พระยาเนาะ น้ำขึ้นเด้อพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นหลาย ปกติมันจะมีรถแน่ เพิ่นระบายน้ำออกมา โอ้ น้ำก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้อง เฮือก็บ่มีแล่นเดี๋ยวนี้ ปกติเฮือแล่นสนั่นหวั่นไหวอยู่ บรรยากาศยามแลงก็นี่แหละพี่น้อง เงียบเหงา กรุงเทพก็ได้ แนมไปฝั่งทางนั้นก็ สาทรเด้อพี่น้องเด้อ นั่นน่ะ ตึกนี่อยู่สาทรเด้อ สิเป็นสะพานลอยฟ้า สะพานลอยฟ้า เฮาขึ้นไปหลิ้นก็ได้พี่น้อง แต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีคน โควิดนะ โควิดมันระบาด บ่มีผู้ใดมา ยามแลงพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ก็เพิ่งแต่จักโมงเองนี่ก็ได้ เพิ่งหากัน 5 โมง 24 นาทีเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ได้ บ่มีหยังหลาย เงียบเหงาคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้อง ทางพุ้นเป็นโรงพยาบาลตากสินเนาะ อันนั้นโรงพยาบาลตากสินพี่น้องเอ้ย สะพานลอยฟ้า ผู้ใดอยากมาหลิ้นก็มาได้พี่น้อง เพิ่นเปิดให้ขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนมากก็มีแต่คนไปออกกำลังกายนะ สะพานลอยฟ้าตัวนั้นนะ พี่น้อง ถ่ายเบิ่ง ท่องเที่ยว ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายบรรยากาศสะพานพุทธให้เบิ่งเนาะ เอ้า เฮือเพิ่งมาลำเดียวพี่น้อง เฮือโดยสารนี่เลย 8 บาทหรือ 10 บาทนี่เลย โอ้ แดดเต็มจ้าพี่น้อง เหลื่อมตาค่ะเดี๋ยวนี้ อันนี้อยู่ไทยเด้อพี่น้อง บ่แม่นอยู่ลาวเด้ สะพานพุทธงามบ่ ถ้าช่วงโควิดนี่ โอ้ ผู้สาววัยรุ่นเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เงียบกริบ บ่มีผู้ใดเลย ตอนนี้เขาเคอร์ฟิว 3 ทุ่มหาตี 4 3 ทุ่มหาตี 4 อันนั้นเป็นสะพานลอยฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ คือเพิ่นเปิดให้ขึ้นไปหลิ้นได้ มันมีลิฟต์ มีบันไดขึ้น สาทร ประตูน้ำอยู่ฝั่งพุ้น ประตูน้ำ อันนี้เป็นฝั่งมหานคร พระนครพี่น้อง ทางนี้ฝั่งธนบุรี คือตอนนี้ข้อยอยู่เช่าห้องอยู่ฝั่งธนบุรีเนาะ หาก็เลิกงานพี่น้อง กำลังสิกลับห้อง อยู่ห้องเช่าเดือนละ 2,000 เฮ็ดงานลำโพง เกี่ยวกับลำโพงพี่น้อง บรรยากาศยามแลง สะพานพุทธก็เงียบ ร้าน ห้านคงห้านค้าปิดเบิดเลยนี่ เขาสั่งปิด ปกติมีลำวง หรือว่าเธคผับจังซี่นะ ถ้าไปทางพุ้นก็คือตรงไปผ่านบ้านแขกพี่น้อง บ้านแขก แล้วก็ไปวงเวียนใหญ่ วงเวียนใหญ่ แล้วก็ไปดาวคะนอง เส้นนี้แหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้อง ส่ำนี้ละ